ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมจะได้ทวนครับ
อ่า
โอเค
อันนี้ฟิตใช่ไหม
ครับ
เข้าไปแล้วหนูอันเนี้ยหนูลงทะเบียน Google อยู่แล้วใช่ป่ะ
มีครับ
พอลงแล้วก็ sign in เลย
Sign in
sign in แล้วก็เข้าใน Google เลย
ครับ Google Drive
ใช่แล้วมันก็เข้าได้เลย ปั๊บอันนี้คือของพี่
ครับ
แล้วก็เราก็ต้องเตรียมไฟล์ก่อนไฟล์ของเราเนี่ย
ครับ
อย่างเช่น
ความสลาย
พี่จำไม่ได้ว่ะ
เอาอันไหนก็ได้ครับตัวอย่าง
อันนี้กันนะ
ครับ
เอ้ยอันนี้เป็นอะไรวะอันนี้เป็น
มันต้องมีไฟล์หน้าปกอะไรอย่างนี้ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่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  เอาเดี๋ยวเปิดนี้ให้ดูก่อนส่วนของพี่เนี่ยแต่อาจจะยังไม่ของพี่
ครับ
My Book Class เนี่ยก็คือเป็นชั้นเรียนชั้นหนังสือของพี่
ครับ ครับ
เราก็เปิดไปอันเนี้ยนี่คือชั้นหนังสือของพี่
อืม
พี่ก็จะมี จริงๆอ่ะบางคนอ่ะเขาก็จะทำเล่มเดียวแหละ
ครับ
รวมกันเลยทั้งสี่หน่วยแต่พี่อะแยกหน่วยเป็นระบบนิเวศพันธุกรรมวัตถุเนี่ยแล้วก็อันหนึ่งก็จะ
ครับ
อันนี้คือแผน
ครับ
อันนี้คือโครงสร้างรายวิชา
อืมครับ
วิธีการโหลดขึ้นอ่ะเราก็ต้องแปลงอ่ะตัวนี้เป็น PDF ก่อน
ครับ
ซึ่งถ้าเกิด Word อ่ะเป็นแปลง PDF หนูทำเป็นเนาะ
ทำเป็นครับทำเป็น
โอเคก็คือเซฟเป็น PDF ใช่ไหม
ครับ ครับใช่ครับ
พอเซฟเป็น PDF เสร็จปั๊บ แล้วก็ เดี๋ยวก่อนพี่นึกก่อนว่า พี่จำ สมมุติว่าเรามีโครงสร้างหลายอัน
ครับ
ใช่ไหมแล้วเราอยากจะรวมให้มันเหลืออันเดียว
ครับ
มันมีอีกโปรแกรมอีกโปรแกรมหนึ่งก็คือ
รวม PDF ใน Google อ๋อ
I love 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 PDF ใช่ใช่ใช่หนูเคยใช้ไหม
ครับ เคยครับรวม PDF ในไฟล์เดียวกัน
เออ ใช่ใช่ใช่ I love I love PDF ใช่เนี่ย โดยที่หนูแปลงเนี่ย
อืม
เมื่อ PDF ใช่ไหมแล้วก็เลือก
ครับ
สมมุติว่าเลือกเป็นของครูเพลินตา เพลินตาอยู่ไหนวะ อันนี้ไง สมมติเนี่ยอันนี้ สมมุติว่าเราอยากจะเอาทั้งหมดนี้เลย
ครับ
ปุ๊บเราก็เลือกไปปึ้ง มาปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
มันก็จะเรียงให้เลย
ใช่หรือเรามาเลือกนี้ก็ได้
เรียงเองอ๋อครับครับ
สับเองก็ได้ พอสับเองเสร็จปั๊บหนูก็ merge เลย
ครับ
พอ merge ปุ๊บ merge ก็ดาวกดแล้วก็กดดาวน์โหลด
ครับ มันก็จะเป็นไฟล์เดียวให้เลยอ๋อ
มันก็เป็นรวมทุกอันรวมไปอันเดียว
ครับ
เดี๋ยวรอนั่นเสร็จก่อน เดี๋ยวลองทำให้เลยก็ได้
ครับ
โชว์ซิอยู่ไหนอยู่นี่
ครับ
ใช่ไหม หรือมันคลิกก็ได้ ชื่อใหม่ save ชื่อใหม่
อืม
บันทึกเป็นเอาในภูเพลินตาใน PDF เหมือนเดิมแต่ก็ พิมพ์ชื่ออะไรก็ได้สักชื่อหนึ่งแล้วกันอ่ะ 5555เดี๋ยวเราลบทิ้งปื๊ดไปแล้วอ่ะมาถึง
ครับ
นี่ อ้าว Anyfit กูไปไหนแล้ว ไม่ <laughs> เป็นไร Anyfit อ่ะเอาใหม่ นี่เข้าแล้วนี่หว่า แล้วทำไมฉันไม่อยู่ไหนเลย อ่ะเอาใหม่สมมุติว่าเราจะทำชั้นหนังสือใหม่
ครับ
ปุ๊บแล้วก็บวกเพิ่มไป
ครับ
new book card
New Book Card
ใช่เลยแล้วก็สมมุติว่าเป็นเพลินตาใหม่เพลินตา ตั้งใหม่ปึ๊ดเพลินตาชุบปัง create book card ใหม่เราชื่อเพลินตา
ครับ
เราก็ add book เอ้ยอันนี้ยัง add book ไม่ได้เลยว่ะเพราะว่าเรายังได้ไม่โหลดพอตั้งชั้นหนังสือเสร็จปั๊บ
ครับ
เรา quick upload
ครับ
เรา quick upload แล้วก็ add นี่ quick upload แล้วก็คือ upload your PDF ใช่เราก็ไปหาสินี่
ครับ PDF อ่าโอเคครับ
ที่เมื่อกี้เราทำไว้แล้วก็ upload แล้วก็ open
ครับ
รอ แหมเล่น save นี่รอ save โหรออีก <laughs> รออีกสุดก็เราก็มาเปิดชั้นหนังสือใช่ไหม
ครับ
แล้วก็ add book
ครับ
ปึ้ง มันก็จะมี book มามีหนังสือที่เรา
15
add ไปเมื่อกี้15อันแล้วก็มาเปิดดู แล้วว่าเราจะ add อันไหน
อ๋อ
สมมุติว่าเรา add อันนี้
ครับ
กับอันนี้อันนี้กับอันนี้อันนี้
อ๋อมันจะขึ้นเป็นอันนี้อย่างนี้เลย
save มาปึ้งมันจะขึ้นมานี่
ครับ
ใช่ไหมถ้าเกิดเราอยากจะดูปุ๊บเราก็กดเนี่ยลิงก์อันเนี้ยก็คือเป็นลิงก์ที่ส่งให้พี่ย่า
ครับ
copy เลย
อ๋อครับ
copy ลิงก์ไปเลย ถ้าเวลาเราจะลองดูก็กดเข้าไปเห็นไหมมันก็จะขึ้นมา
อ๋อ เพื่อนก็จะมาตรวจงานจากอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่เนี่ยแล้วก็วิวก็ดูมันก็จะขึ้นมา
อืม
เนี่ยก็จะขึ้นมาปุ๊บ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 เสร็จแล้ว
โอเคครับ อ๋อมันเป็นอีบุ๊กให้อัตโนมัติเลยใช่ไหมครับ
ใช่แค่นี้เองง่าย
อ๋อเข้าใจแล้วครับ
โอเคเดี๋ยวพี่ทำใหม่ให้ดู
มีประมาณแค่นี้ใช่ไหมครับ
ใช่ประมาณนี้แหละ